สวัสดีครับพี่น้อง ที่เก่าครับขึ้นเขาขึ้นป่า กับนายพรานลำปางเขาพี่น้อง ใส่บ่วงบ่มาเนี่ย
อืมเป็นวง
อันนี้บ่วงสั้นแต่ว่าใส่ข้อมาบ่เฮ็ดหีบขาบ่
มันไม่ใช่บอกคอเลย
อืมเป็นนะครับสูตรนายพรานลำปางครับผมนายพรานหมวกแดง
อืม
<laughs> ยัง เอาอีก เสียวยัง
ยังไงเลยเนาะ
เอายังไงติ
ไงเลย
มาคือโหดเถอะวะ
นี่เลย
เนี่ยกี่ใช่ป่ะนี่ ครับไปที่ใส่บ่วงนายพรานครับ อันนี้ยังอันนั้นบากจะใส่ยังน่ะ
ง่ายครับเลย
อืมเดี๋ยวจะคัดได้พี่น้องพูนมีสูตรได้พี่น้อง เพราะไม่สูตรว่าอะไรได้พี่น้องเลย ต้องตามสูตร สูตร นายพรานลำปางว่าบ้านตะปาตะเขา พูดแล้ว มัดใส่ใส่บ้านนี่ เห็นยาวใช่ไหมใส่มีของมัดติเอา
อืม
บ่พอมัดอ่ะ <laughs> ขันบ่ซักกันรัดทาง บังคับเพียดไว้ เพียดทางไหม
บ้องน้อยพอดบาท
ขันว่า
ใหญ่เนาะ
ขันว่าเพียดทางขันว่าเพียดทางเอา ขันว่าเพียดทางกันไว้
เดี๋ยวตักซักทางเอา
ครับพี่น้องทางมันลงมาครับมันดูดพุ่นน่ะเห็นปะ พี่ครับ มันขางมาเป็นคว้างมาเลยนะมันแอบนี่ครับมันแคมแคมน้องไปนี่ แคมบวกไปนี่ เพราะมันเพราะมันบ่ทางปันปันรถเกียดเกียดไว้มัน กำลัง เขาลูกไง แต่ว่าข้างเทิงว่ามีหยังครับพี่น้องมีแต่ปลาสะมีแต่หลุมสมมีแต่อิหยังว่าหลุมหลุมมังศพพุ่นครับ ขึ้นเทิงนี่เลี้ยวไปฮอดเสาปูนนะ ซื้อหนาวนี่ไม่เป็นเสาปูนเป็นต้นสนที่มันปลูกไว้ครับพี่น้อง เขาต้องดูครับพี่น้องไอ้เขาประมาณ เกือบบักร้อยไร่พุ่นละมีแต่หมองเดียว มองฟังพี่ดอก เอาสมันตีเอาซ้ำตั้มหมุนหมุนไปตั้มหมุนลงหน้าตั้มตี นั่นแหละครับสูตร
ค่ะให้มันล่มได้นะ
นั่น ตายแทบมันนี่ เอาให้เสียก่อนเถอะ นั่น มีสองด่านนะพี่น้องพุ่นด้านหนึ่ง ซื้อหนาเขาไหมสายบ่วงนะซื้อนิ้วผมนะ อีกด้านหนึ่งครับ เจ้า เป็นไหนคุณ เช็ครอบพร้อม โอเคเห็นปะ ทั้งหุ่นกับว่าพันเลยมาทั้งหุ่น ทั้งหุ่นว่าพันเล่นบ่
คุณเอาไปดัก
นะครับบวกน้ำที่มันลงมาได้กินน้ำลงมาเล่นน้ำ หัวกระไรกบกระไรกบกบกบจะมาจะเส ดันทางเอาไปครับพี่น้องไปมองไม่ครับบัดนี้ เดี๋ยว